มีสายอีกหนึ่งสายค่ะ คุณสมพรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมพรคะ
ครับผม
ค่ะ เรื่องของคุณสมพรเป็นยังไงคะ
เรื่องผมมีอยู่ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
โอ้โหสามสิบสี่ย้อนไป กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปี
ยี่
เกือบยี่สิบปีนะครับ
เอ่อ เออนานอยู่อะค่ะอ่ะแล้วยังไงต่อคะ
ผมได้ซื้อที่ดินจากนายนิคมเศรษฐวุฒิครับ
ค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา
ค่ะ
แล้วจ่ายเงินไปแล้ว สองหมื่น เดินค้างหนึ่งอีกหนึ่งหมื่นพร้อมดอกเบี้ยแล้วพอมาปี ปีเดียวกันปีสามสี่วันที่หนึ่งเมษพฤศจิกายนสองพันสามสิบสี่
ค่ะ
ผมได้ชำระเงินไปหมดอีกหนึ่งหมื่นบาทรวมทั้งหมดสามหมื่นบาท
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ ซื้อจากนางสดใสเศรษฐวุฒิซึ่งเป็นภรรยาสามีภรรยาคู่นี้ แล้วก็มีพยานหลักฐานพร้อมทุกอย่าง แล้วพอจะโอนที่ดินแปลงนี้ ผมกับภรรยา ยังรายได้น้อยซึ่งทำงานก่อสร้างอยู่ ยังไม่ได้โอนจากนางนิคมเศรษฐนายนิคมเศรษฐวุฒิกับนางสดใสเศรษฐวุฒิยังไม่ได้โอน
ค่ะ
แล้วทีนี้พอหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามเออสองพันห้าร้อยสี่ห้าไอ้สี่สาม ผมได้โดนจับ ติดคุกเป็นเวลา เกือบสิบห้าปี
ค่ะ
ครับ
แล้วพอออกมา ชื่อกลับเป็นชื่อของน้องชาย
ชื่อที่ดินเหรอคะ
ครับผมเพราะที่ดินนี่
ค่ะในในขณะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้โอนถูกต้องไหมคะ
ยังไม่โดนครับ
ค่ะ
อืม
มีใบรังวัดเสร็จเรียบร้อยรังวัดทางกรมที่ดินมาวัดให้เพื่อไปเป็นหลักฐานวันที่
ค่ะ
ครับ
สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่พอผมกลับออกมา วันที่ยี่สิบสี่กันยาห้าเจ็ด กลายเป็นชื่อน้องชายไปหมด
อืม
แล้วทีนี้ผมไป เรียกร้องความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรมศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เที่ยวการอำเภอเสลภูมิ
ค่ะ
ก็ยังเงียบอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวสอบถามคุณวีรุทัยหน่อยนะคะ เพราะว่าเงินคุณสมพรเนี่ยเป็นผู้จ่ายด้วยตัวเอง
จ่ายด้วยเอ็ดตัวเองครับแล้วก็หลักฐานทั้งหมดมีครบครับ
อ่าได้ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสมพร
ครับผม
ค่ะ เพราะเหตุใดตอนนั้นถึงไม่ไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์กันที่สำนักงานที่ดินคะ
พอทำงานก่อสร้างอยู่ไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงินค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมค่าโอนค่าอะไรอีกไม่มีเงินเลย
ค่ะ สัญญาซื้อขายยังอยู่กับคุณสมพรใช่ไหมคะ
ยังอยู่ครับทั้งตัวเกียงทั้งถ่ายเอกสารไว้ครบทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ปรึกษาขออนุญาตแนะนำให้คุณสมพรเนี่ยนะคะ ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดิน นะคะ
ไปแล้วครับ แต่ก็หายเงียบไปหมดครับ
เอ
เพราะผมเหลือ่ตัวเดียว
อ คืออย่างนี้ค่ะคุณสมพรคุณสมพรทำหนังสือขึ้นมาฉบับหนึ่งนะคะ เขียนรายละเอียดแบบนี้เลยที่เล่าให้ที่ปรึกษาฟังนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาไปยื่นให้กับนะคะ
ครับผม
เจ้าพนักงานที่ดินนะคะ แล้วก็รับเลขรับกลับมา
ครับผม
อย่าไปพูดด้วยวาจานะคะคุณสมพร
ครับผม
ทำเป็นหนังสือ นะคะ
ครับ
อย่าส่งไปรษณีย์นะคะ
ครับผม
แล้วก็ให้เขาเซ็นรับกลับมา แล้วพอทำ
แต่ทาง
ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะพอพอทำจากตรงนั้นเสร็จเนี่ยที่ปรึกษาอยากให้คุณสมพรเนี่ยเอาเอกสารตรงเนี้ยมาให้ที่ปรึกษาดูนะคะเดี๋ยวที่ปรึกษาจะดูให้เป็นเคสกรณีพิเศษเลย
ครับ
เพราะว่าค่อนข้างที่จะแปลกใจว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้แต่ส่วนกรณี
ครับผม มันซับซ้อนครับ
ค่ะ แต่ส่วนกรณีที่รองที่ศูนย์ดำรงทำไปก็ดีแล้วและช่วงนี้นะคะอยากจะให้ดูเอกสารเพิ่มเติมนะคะลองเข้าไปคุยกับเจ้าพนักงานที่ดินดูว่าที่แปลงนี้ ได้รับโอนมาเมื่อไหร่ แล้วก็คนที่โอนให้เขาอ่ะก็คือคนที่รับเงินก็เป็นคู่สัญญากับคุณสมพรใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะนั่นแหละค่ะตรงเนี้ยเราสามารถที่จะ คือหลักๆอ่ะมันเป็นเอ่อเรื่องการผิดสัญญานะคะแล้วก็ที่ปรึกษาอยากจะดูให้มันละเอียดเพราะว่า
ครับผม
ตรงนี้เราต้องค่อนข้างใช้เอกสารแล้วก็ความรอบคอบอะค่ะเดี๋ยวจะดูให้เป็นกรณีพิเศษค่ะคุณสมพร
ครับ ผม
ติดต่อหลังรายการได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ